สวัสดีค่ะ เช้านี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
เช้านี้เราแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆที่ร้านแน่ค่ะ ร้านนี้จะรสชาติออกจีนๆนะคะ คือรสไม่จัดค่ะ จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่หมูแดงมีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ถ้าใครชอบจืดๆร้อนๆก็ร้านนี้เลย ถัดมาอีกร้านนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านแน่เลยค่ะ ร้านนี้จะขายข้าวเหนียว หมูปิ้ง แล้วก็ไส้อั่วปิ้งด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ใครที่กินก๋วยเตี๋ยวไม่อิ่มก็กินข้าวเหนียวกันต่อจุกๆไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะออกจากตัวเมืองสุโขทัยไปที่อำเภอสวรรคโลกค่ะ วันนี้เรามาที่อำเภอสวรรคโลกเพื่อมาเดินชมสตรีทอาร์ต
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชุมชนสวรรคโลกนะคะ เป็นโซน street art ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันเลยนะคะว่าเราจะเก็บภาพ street art ชิ้นไหนได้บ้างค่ะ มากันเลย
ที่ชุมชนนี้นะคะจะมีคาเฟ่แล้วก็ร้านไอศกรีมน่ารักน่ารักด้วยนะคะ ชื่อร้านชีวิตพอเพียงค่ะ ไอศกรีมที่เราซื้อมานี่นะคะ ราคาเพียงแค่โคนละ 15 บาทเท่านั้น อร่อยมากๆเลย ได้กินไอติมไปชมสตรีทอาร์ตไปนี่คือฟินสุดๆไปเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงร้านสุดท้ายค่ะ มาถึงสุโขทัยไม่กินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวยายน้อยค่ะ ที่นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยรสเด็ดมาก ผัดไทยก็รสชาติดีค่ะ ใครมาห้ามพลาดเลยนะคะ